ช่วงเรื่องจริงจากปากผู้ใช้ สนับสนุนโดยยาสตรี ซีบี ตราเซียนบุญ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะครับ
ครับสวัสดีครับนี้พี่กิ๊กหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับพี่กิ๊กผมเอกนะครับ
ค่ะ
ครับพี่กิ๊กผมจะโทรมาสอบถามเรื่อง ที่พี่ได้กินยาสตรี ซีบี ไปแล้วเนาะ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับพี่กิ๊กพี่ติ๊กกินไปกี่กล่องแล้วครับ
ตอนนี้เดี๋ยวนะสอง น่าจะประมาณสามกล่องแล้วนะ
3 กล่องแล้วเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก่อนที่พี่กิ๊กเนี่ยจะมากินถามก่อนชื่อจริงชื่ออะไรพี่กิ๊ก <laughs> วรรณภานามสกุลอะไรครับ
วรรณภาค่ะ อุทาค่ะ
พี่กิ๊กตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
พี่อยู่รามคำแหงค่ะ
รามคำแหงเนาะอ๋อเอาพี่กิ๊กก่อนที่จะมากินยาสตรี
กรุงเทพ
ซีบี นี่มีปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับ
หาเรื่องอะไรเหรอ พี่เป็นประจำเดือนแรงๆอ่ะ
อ๋อประจำเดือนแรง
แล้วก็ปวดท้องอ่าฮะ
ปวดท้อง นะ
แล้วก็ อะไรอ่ะ
ที่ตนเองเป็นประสบอยู่
มันผิวมันไม่สดใสอ่ะพี่ว่านะ
อ๋อ ไม่เปล่งปลั่งเนาะ
เออใช
พี่กิ๊กอายุเท่าไห่ร่ครับผม
33ค่ะ
33นะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องของประจำเดือนมาแรงแล้วก็ปวดประจำเดือน
ใช
ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งไม่มีน้ำมีนวลว่างั้นนะเนาะ
่ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องของการปวดประจำเดือนนี้ปวดมากขนาดไหนพี่กิ๊ก
มากค่ะมากค่ะบางเดือนคือไม่สามารถไปไหนได้เลยสักประมาณ
อ๋อ
วันหนึ่งหรือครึ่งวันอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไปไหนไม่ได้เลยต้องอยู่ที่บ้านแหละเนาะ
ใช่ใช่เป็นเยอะมากจะแบบว่าปวดหนักมากอ่ะ
และประจำเดือนที่ว่ามามากปกตินี่มากี่วันครับ
ประมาณ4 วันนะคะ
อ๋อแต่มันมาเยอะใช่ไหม
แต่ใช่ใช่แต่มันจะเยอะมากมันจะหนักมากเลย
มาถ้ามาเยอะนี่เราเปลี่ยนผ้านี่วันหนึ่งกี่ครั้งอะฮะ
ประมาณห้าเลยนะ5 ถึง 6อ่ะ
โอ้5-6 ครั้งเลยเหรอ
ใช่ใช่จนกว่าจะนอนอ่ะ
โอ้เยอะมากเลยนะเนี่ย
เยอะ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 ค่ะ
โอ้มากมากมากเป็นผิดปกติเลยแหละนะฮะถ้าอย่างนี้
ใช่ใช่
แสดงว่ามาเยอะมากๆนะฮะ โอ้มันก็ต้องทรมานนะเนาะหงุดหงิดตัวเอง
ใช่ค่ะ <laughs> มากมาก
ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เนาะ
ใช่ก็คือถ้าเกิดช่วงมีปัญหาตรงนี้ก็คือจะออกไปไหนไม่ได้เลยบางทีก็คือต้องหยุดงานไปเลยอ่ะ
นะ
เพราะไปทำไม่ได้แน่นอนปวดท้องมาก
หยุด โอ้นะฮะอ๋อแล้วพี่กิ๊กเนี่ยได้กินไปกี่กล่องถึงเห็นผลว่ามันดีขึ้นนะฮะ
ใช่ใช่รู้สึกนะ
ประมาณกี่กล่องหรือประมาณกี่แผงหรือประมาณกี่วัน
พี่ พี่กินไปได้ประมาณพี่ตอนแรกพี่ไม่ได้สังเกตเขาไม่ได้คิดอะไรไง
อ๋อ
คือตอนแรกคือไม่ได้สังเกตว่ากินไปกล่องแรกคือไม่คิดอะไรแต่มีความรู้สึกแค่ว่าตัวเองอะ firm ขึ้น
อ๋อความฟิตกระชับ
เออแต่มันน้ำหนักก็ไม่ได้ลดนะแต่คือแค่ตัวเอง firm ขึ้นแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าเออตัวเองออกกำลังกายด้วยก็เลยไม่ได้คิดว่าเอออะไรยังไง
อ๋อนะ
แต่พอก็เลยเริ่มกินกล่องที่สองอีกรอบหนึ่ง
ครับ
พอกินกล่องที่สองมีความรู้สึกชัดเจนเลยคือผิวดีขึ้น
ผิวดีขึ้น
ใช่ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็คือพี่ไม่ปวดท้องเมนมา2 เดือนแล้วตอนนี้น่ะ
อ๋อไม่ปวดมา2 เดือนแล้ว
ใช่ไม่ปวดเลยแล้วก็คือเป็นน้อยลงคือเป็นปกติแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันความรู้สึกว่ามันน้อยลงอ่ะ
อืม ระยะการเปลี่ยน
จากที่เคยเป็นหนักๆเลยมันเบาเกือบครึ่งนึงอ่ะ
อ๋อ ระยะการเปลี่ยนผ้าอนามัยนี่เราเปลี่ยน
นานขึ้นนะ
เนาะ อ๋อน้อย
ใช่นานขึ้นแต่ก่อนสามชั่วโมงก็เปลี่ยนละ
คือ
แต่อย่างนี้คือบอกว่าประมาณ4
อืม
ชั่วโมง5 ชั่วโมงก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าวันหนึ่งก็ไม่กี่แผ่นนะดิ
ใช่ก็ประมาณคือจากที่แบบว่าห้าหกแผ่นก็อยู่ประมาณสามแผ่นก็โอเคสามแผ่นก็ได้สี่แผ่นก็ได้แล้วอะ
อ๋อก็ โอเคเนาะ นะ
เออก็ไม่มีปัญหา
ก็เริ่มมาเป็นปกติแล้ว
ใช่ใช่
นะครับเรื่องของการปวดประจำเดือนนี้ไม่ปวดมา2 เดือนแล้ว
ไม่ปวดเลย
อ๋อแล้วก็เรื่องของความกระชับเนี่ยคือเรามันมีวัดยังไงว่าเราสังเกตตัวเองว่าเรากระชับเพราะว่าเราเคยกินผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยกินตัวนี้ตัวเดียวเลย
ถามพี่เคยแต่ว่าพี่รู้สึกว่าตัวเนื้อคือตัวเราอะร่างกายเราอะรู้สึกว่ากระชับขึ้น เหมือนแบบโดยปกติพี่ออกกำลังกายใช่ไหมล่ะแต่ช่วงหนึ่งที่หยุดออกก็คือเราจะรู้ว่าเนื้อเรามันเพะลง
อืมครับผม อ๋อ
แต่นี่คือตัวเรามัน firm ขึ้น
อ๋อคือเราสังเกตตัวเองได้ตลอดเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราไปออกกำลังกายช่วงที่ออกนี่เนื้อมันก็กระชับมัน
ใช่ใช่
firm ขึ้นแต่พอก่อน
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดเราหยุดสักพัก
มันก็จะ หย่อนลงมาเหมือนเดิม
นิ่มอะตัวมันจะนิ่มหน่อยตัวมันจะนิ่มหน่อยอะไรเงี้ยแต่พี่มีความรู้สึกว่ามัน
อ๋อนิ่มหน่อย
firm อะมัน firm แล้วก็คือผิวมันสดใสขึ้นเยอะ
อ๋อแต่ตอนนี้คือถึงจะไม่ไปออกกำลังกายมันก็รู้สึกว่า firm ขึ้น
ใช่ก็ดีก็ดีดีขึ้น
อ๋อครับผมดีดีครับ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเห็นผลชัดเจนนะฮะ
เห็นผลใช่ใช่ยอมรับว่าเห็นผลเหมือนกันเห็นผลมากอ่ะ
ชัดเจน ก็เป็นประโยชน์กับผู้ฟังอีกหลายท่านนะที่กำลังรับฟังกันอยู่เรื่องของความเปล่งปลั่ง
ใช่แนะนำเลย
เรื่องของความเปล่งปลั่งความสวยความงามเนี่ยมันได้กับตัวเองยังไงเรื่องความเปล่งปลั่งมันดูว่าใสขึ้นเนี่ยมันอุทานไปเองหรือเปล่า
ใช่ใช่คือมัน ไม่ใช่คือมันไม่ใช่ทันทีนะถ้าถามพี่เพราะพี่ไม่ได้สังเกตอย่างที่บอกคือพี่ไม่ได้สังเกตตอนแรกแต่พอพี่เริ่มกินกล่องที่สองพี่ก็เลยอยากรู้ว่ามันเห็นผลจริงไหมเพราะโดยส่วนตัวพี่ไม่กินตัวอื่นเลยพี่ไม่กินอะไรเลยไง
อืม ครับผม อืม ครับ ครับ
เพิ่งกินตัวนี้ตัวแรก
ครับผม
แล้วพอกินแล้วก็คือแบบว่าสังเกตคือตอนออกไปข้างนอกหรือตอนเราไปเที่ยวหรือตอนเราไปปาร์ตี้เรารู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปหรือว่าเราไปกับเพื่อนอ่ะ มันสดใสขึ้นจริงๆมันชัดเจนจากแต่ก่อนที่เราเคยอยู่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อืมนะ อ๋อ
แล้วก็คือเพื่อนก็ทักอะไรเงี้ยก็บอก
ต้องอ๋อต้องมีคนทักบ้างนะถึงเราถึงว่าเออเรา
ใช่ใช่
ปกติก็ไม่ค่อยมีใครทัก
อุ้ยลายว่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่แต่ก่อนคือมันเคยชินกันอยู่แล้วอ่า
<laughs> ใช่ใช่เออแต่อยู่นี่คือบอกว่าเออก็ถามว่าทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็บอก
เขาก็ อืม ก็มีอะไรไปใช้อะไรมากินอะไรมาเราก็เพราะเรากล้าบอกได้เต็มปากไหมว่าเราใช้ยาสตรีซีบี
ใช่ใช่ค่ะใช่ บอกได้บอกได้
เนาะเพราะว่าไม่เคยใช้ยาตัวอื่น
ใช่ใช่เพราะไม่ได้ใช้ตัวอื่นจริงเพราะพี่เป็นคนไม่กินอาหารเสริมไม่กินอะไรเลย
อ๋อนะฮะแต่ได้ข่าวว่าออกกำลังกายบ่อยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็คือออกกำลังกายแค่นั้นเองนอกนั้นก็คือไม่ค่อยได้ทำอะไร
อืมนะนี่ก็เป็นยาวิเศษอีกอย่างหนึ่งแล้วการออกกำลังกาย
ถือว่าใช่ถือว่าดีนะถือว่าดีมากเลยแล้วก็คือถือว่าดีดีจริงๆเพราะว่าไม่เป็นคนไม่กินวิตามินเป็นคนไม่กินอะไรเลยแต่พอมากินแล้วถือว่ามันโอเคอ่ะ
ครับ อืม ครับเรื่องของระบบภายในเห็นผลชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประจำเดือนที่มามากผิดปกติ
ใช่ใช่
แต่ละวันก็เปลี่ยนผ้าอนามัยกันสอง
ใช่อันนี้แหละที่เห็นผลชัด
กัน 5ครั้ง ฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการประจำเดือนมาเยอะแล้วก็ปวดประจำเดือนแล้วก็เรื่องของความไม่กระชับผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งแต่ก่อนตอนนี้มาครบเป็นชุดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นผลชัดมาก
เนาะ ครับเดี๋ยวอยากให้พี่กิ๊กเนี่ยฝากถึงคุณผู้ฟังหน่อยที่กำลังรับฟังในรายการของเราในขณะนี้นะครับว่าคนที่ฟังกันอยู่เนี่ยมันอยากจริงหรือเปล่าหน้าม้ามาพูดกันหรือเปล่าจ้างมาพูดหรือเปล่าจริงไหมพี่
อ่าฮะ ไม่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 น่ามาหรอกเพราะว่าพี่เป็นคนไม่กินอะไรเลยจะบอกว่าใครที่มีปัญหาคือมันหลายอย่างนะตัวนี้มันช่วยหลายอย่างถ้าเกิดใครที่มีปัญหาลองกินได้เลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ อืม
พี่คิดว่าไม่น่าจะเกิน2กล่องถ้าเกิดคนที่สังเกตจริงๆอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้แต่ปัญหาคือพี่ไม่ได้สังเกต
ครับ อืม อ๋อนะฮะ
แต่ถ้าเกิดใครสังเกตเร็วน่าจะเห็นผลเร็วกว่านี้
ครับผม
ให้ลองแนะนำให้ลองใช้กันดูนะคะ
โอ้ ได้เลยโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่กิ๊กมากๆที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในรายการนะครับพี่กิ๊กครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สนใจผลิตภัณฑ์ยาสตรี ซีบี ตราเซียนบุญ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่โทรศัพท์ 083 754 5320 083 754 5320